งามหลายพี่น้อง อดบ่ได้ว่าเห็ดผู้วูอยู่หม่องนี้ นี่เอาก่อน เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งบุเรียฮองเช อฮองเชเนี่ย ผึ้งแดงขาลาย เอาไปผัดอภิหารหมกแซ่บเด้พี่น้อง เห็ดปวกก็หลาย คับโคกอยู่ เพิ่นละตี เบิ่งนี่ อดบ่ได้ มันเห็ดผู้วูอยู่ จะให้อดเถาะเนาะ เบิ่งนี่ อันนี้บ่เอาบานแล้ว อันนี้ก็เห็ดผู้วูอยู่ แดงปุยลุยอยู่พี่น้อง เบิ่งนี่ เห็นแล้วบ่อยากอดเด้ เบิ่งนี่ พวกเจ้าเห็นบ่ เห็ดผู้วูอยู่ เบิ่ง ข้อยสิดึงให้พวกเจ้าเบิ่ง ตั้งคืองอจักหน่อยล่ะ อันนี้งอจักหน่อยอยู่นี่ เบิ่ง ผู้วูอยู่ เฮ้ย บ่อด จั่งซั่นตัว หมกแซ่บเป็นตาหน่ายแท้อันผู้วูนี่ เห็ดปวกก็หลายหลาย มันซ่อน พุ้นน่ะพี่น้อง งามบ่ ตาฮัก เมลานี่พ้อนั่น ข่อยพ้อ เมลานี่พ้อเห็ดผึ้งหวาน ข่อยพ้อแนวผู้วูนี่ เห็นนะ แม่หมาน่ะนี่วาย
Scarabée tout brillant.
เอ้ย กำในแบงนี้ แต่วิเมลานี่ ลูกแม่หมาน่ะนี่ เอาเคี้ยบ่านี่ เคี้ย
Il n'y a pas beaucoup de feuilles, donc.
มีใบไม้หลาย เคี้ย ปุย ปุยสิเคี้ย นี่ เมลานี่ได้หลายก็ข่อย เพราะเพิ่นเคี้ย ข่อยมาอันแนวผู้วูนี่แหละพี่น้อง เอาผู้วูก่อน เฮ้ย หัวดำ หัวดำ พุ้นน่ะ เมลานี่งามเลย มีลีมัสพร้อม ฝากขาก่อน นี่ มีลีมัสพร้อม เอ๊บ จะได้ไปเฮ็ดไส้กรวดไปฝากอาอยู่ ว้าย มีสกาคาเบลูก ว้าย พี่น้อง ผู้สาวเก็บเห็ด ผู้สาวเก็บเห็ด มาหม่องเก่าก็ได้หม่องเก่าพี่น้อง บัดนี้ลูกพาเคลียร์ ลูกพาเคลียร์ก็ได้เคลียร์นำลูก บัดนี้ก็ได้เด้บัดนี้เคลียร์แล้ว พุ้นน่ะ ขางามบ่พี่น้อง สวยเนาะ สวย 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 เอ้ย ลูกพาแม่เคลียร์ เบิ่งนี่ ได้อีหลี ลี้อยู่ใบตอง เบิ่งนี่ มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เคลียร์ได้อีหลี เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย หอมใบไม้ โอ้ย หัวขาด <laughs> เด่นดองพะนะ เอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 เพิ่นนั่งเคลียร์พี่น้อง เบิ่ง มับแมบ มับแมบอยู่พุ้นน่ะ มาสร้างว่าหาเห็ดเป็นปานนี้ พี่น้อง เคลียร์อยู่หม่องเก่าได้หลายพะนะ มาหาเห็ดเป็นคักแท้ เบิ่ง หยุมไปใส่ตาปานนี้ เอาพ้ออีกแล้วติ เฮ้ย พุ้นน่ะ แม่เคลียร์นำคือกันเด้มื้อนี้ มีแต่ดอกงามอะ เบิ่งนี่พี่น้อง ได้สิเต็มตาแล้ว พุ้นน่ะ เคลียร์ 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 เอ้า เล็มขาบัดนี้ เล็มก็ย้านแต่มันเบิด พี่น้อง ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อยปาดขาถืกใจพี่น้องบ่ เล็มก็ย้านแต่มันเบิดพี่น้อง สรุปแล้วลูกเฮ็ดดีกว่าแม่ติ เบิ่งนั่น พวกเจ้าเบิ่ง เออ
Je peux en prendre un peu de champignons, là?
บ่ ข่อยตาใส่ตาข่อยพะนะ สิหนักพะนะ แม่ว่าหอมเปียแล้ว พะชันฟัว มาใส่ตาแม่ เบิ่งนี่ ถืกใจบ่พี่น้อง เล็มขาเห็ดนี่ เอาเล็ม เล็มไป บ่ปาดได้เล็มเอา อย่ามันเบิด เอาย่างมาหาลูกมาได้อะ ได้เห็ดลูกอะ เป็นจังได พุ้นน่ะพี่น้อง เก็บอยู่มับแมบมับแมบอยู่แม่ลูกแม่ แสดงว่าลูกหมานกว่าแม่ อันนี้แม่หยังนี่ <laughs> เคลียร์อีกแล้วพี่น้อง เคลียร์อีกแล้ว มันว่าเจ้าของได้เต็มตา มาจ่อยเนี่ยพะนะ มันค่อยสิเอาอัน ปาด นี่แม่ปาดเด้อนี่ แม่ปาดเด้อนี่ บางหันลูกปาด ลูกเล็มขา แต่ซุยลูก เอาแม่ปาด จะปล่อยข่อยเด้อพี่น้อง ปล่อยโลดอะวะ เฮ็ดบ่พอดีหลาย <laughs> บ่แม่นพี่น้อง มันหลายหลาย แล้วเฮาสะอาด แล้วพี่น้องไปฝากคนจังซี่มันก็สะอาดไปนำนะ บ่ต้องไปเล็มอยู่บ้านนะ เนี่ย นี่ผู้วูข่อยคือตาดีแท้กับผู้วูนี่ นี่พี่น้อง ผู้วูแดงปุยลุย ข่อยเอาก่อน แซ่บอยู่เด้นี่ จีจังซี่ เห็นบ่ เอาจี เอาไปผัด เอาไปหมกพร้อม เอาไปหมก เออ สิหมกใส่หมูไปฝากพี่น้องกันนะ เนาะ หมกเห็ดรวมมันแซ่บเด้ เห็ดสามอย่าง เห็ดนี่เป็นโปรตีนเด้พี่น้อง แม่ได้อันนี้ลูก ได้อันแดงๆนี่ ไหนเคลียร์อีก ว้าย ว้าย เบิ่งนั่นพี่น้อง ว้าว เมลานีคือเก่งแท้ว่ะ เคลียร์ได้อีหลี โอ้ มา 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 ช่วยด้วยสิ ข่อยเหยียบหัวพี่น้อง ลูกมาผ่อน ข่อยเหยียบหัว โอ้ย ลูกเคลียร์ เคลียร์ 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 เห็ดเผิ้งหัวดำพี่น้อง เห็ดเผิ้งหัวดำ คือเห็ดตับเต่าแหละ แต่ว่าแซ่บกว่าเห็ดตับเต่า นี่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ หัวดำ หัวดำ หัวนะ เห็ดผึ้งหัวดำ คือเห็ดตับเต่าเด้ เคลียร์ไปเคลียร์มาได้อีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มันบัง เวลานี้ งามบ่ลูก เอาพุ่นน่ะ ไปเคลียร์พี่น้อง ไปเคลียร์ โอ้ คนเคลียร์จะมันเคลียร์ดีซะ ตาดีแท้ หลีอยู่ตอไม้ เคลียร์ไปเคลียร์มา มาพ้อพี่น้อง สิหล่นตาแล้วเมลานี่อะ Bravo ลูก Toi, tu es bonne vue, toi.
Parce que j'en avais trouvé déjà ici.
เออ หลีอยู่ตอไม้
Trouvé, donc je fais le tour.
เพิ่นเคลียร์ไปเคลียร์มา มาพ้อ ได้บ่น้อบัดนี้ เอา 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 ได้บ่ งัดใหญ่ปานใด ปื๊ดลูก งามบ่ <laughs> แต่เบิ่ง เอาไว้แม่เบิ่ง เฮ้ย งามงาม นี่ เอาไว้ให้อาโมกอีเบิ่ง <laughs> เออ สวยสวย นั่นน่ะ สวยลูกสวย พี่น้องเคลียร์ได้อีหลี เคลียร์ต้องเคลียร์คือน้องเมลานีเด้อพี่น้อง ต้องเคลียร์คือน้องเมลานี เพราะว่าหยัง เพราะว่าได้อีหลีหม่องนี้หม่องอันฝรั่งปาดขาให้ผู้วูอยู่พี่น้อง มื้อนี้ข่อยเลยมาเคลียร์นำก้นพ้ออีหลี ลูกพาข่อยเคลียร์บัดนี้ ว้าย ปลาดองบ่เจตนาเด้อ โทษทีเด้อ แมงลิ้นหมา บ่ได้เจตนา อโหสิกรรมให้ข่อยเด้อ อโหสิกรรม ขออโหสิกรรม นี่ต้องระวังปาดแมงลิ้น โอ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ มื้อนี้ฮอยฝรั่งปาดขา เคลียร์อยู่เลาะกัน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด พู้นนะ งัดทั้งงัดทั้งงัด เมลานี่เบิ่งนี่ สวยเด้ลูก งามบ่ เอ้า นี่มาซะ มีหนอนพี่น้อง มีหนอน ไปเลยปาดหลายจักหน่อย หัวดำ หัวดำกำลังออกขับโคก หัวดำพี่น้อง ย่างไปย่างมาเคลียร์พร้อม เอาพ้อคือเก่า ได้ล่ะ นี่อันหนึ่ง ได้ล่ะ นี่ เอาเมลานี่แม่เวียนเดินละบา เอ้ย นี่ <gasps> งามงาม ข่อยมาแต่ทางนั้นเมลานี่กับพ้อ มันดำเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เห็นมักง่ายเลย มันหัวดำ คราวเดียวเด้อพี่น้อง ได้บักหลาย คราวเดียว คราวเดียว มาสิปาดขา เอาทรงนี้แหละเนาะ ปาดขา เอาทรงนี้แหละ โอ้ หนอนไหม เบิ่งอันนี้สิมีบ่ ลางอันก็มีหนอนหลาย โอ้ อันนี้บ่มีหนอน โอ้ ดีดีดี ออกไปแมงอันนี้ บ่มีหนอนนะนี่พี่น้อง เอาแมงนี่คือบ่ออก อึ๊บ ถมก่อน ถมก่อน ถมพ้ออีกจักดอกซะล่ะ เห็นบ่ดอกนี่ห้อยถืกกิน แนมไปไกลๆ ให้ผู้วูอยู่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ นี่มันถืกกิน บักใหญ่ ถืกกินผู้วูอยู่ใส่เบิ่ง งัดขึ้นมาเบิ่ง โอ้ ได้อยู่นี่พี่น้อง ได้อยู่ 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 นี่ มีหนอนจักหน่อยพี่น้อง เล็มเอา เห็นบ่ ได้อยู่ ถมบัดนี้ ถม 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 เบิ่งนี่ อวยมาทางนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง ข้อหม้ออยู่ ข้อหม้ออยู่ อีสะข้อหม้อ เบิ่งนี่ นี่ อยู่นี่พี่น้อง นี่อยู่นี่ ย่างไปใส่กะพ้อ เบิ่งนี่ ถ้าสิแซ่บเลยเตสรุป เต็มตาแล้วแม่นะนี่ เออ สิรู้ <laughs> เอาย่างไปย่างมาวน โอ้ย วนไปวนมา เอาว่าจกเอา มันสีเด้อพี่น้อง เออ ได้อยู่นี่ เสียดาย หมานคือเก่า เห็ดนี่ แล้วแต่อากาศเด้อพี่น้อง แล้วแต่อากาศ แล้วแต่ฝน บ่แม่นว่าสิออกตลอดเด้อพี่น้อง ลางปีฝนหึมแฮงหลาย บ่มีแดด หนาวมากสิก็บ่ออกเห็ดเผิ้งหวาน อันนี้มันอากาศมันเป็นใจ มันได้ออก 2 ปีซ้อนนี่ หม่องนี้ เป็นนำหม่องเด้อพี่น้องจ๋า เป็นนำหม่อง เป็นนำอากาศ มันสิออกตลอดเนาะ พุ้นนะ ต้องเคลียร์หาขึ้นไหมล่ะนี่ เคลียร์หากะเห็น อันนี้แมงลิ้นหมามันกิน บ่มีหนอนไข่อยู่ ตากแล้วก็งามงามหน่อยๆ แซ่แกงหอมข่อยมักพุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นเคลียร์พี่น้อง คอไอหาเคลียร์ง่อมๆ อยู่ เอ้ย พุ้นน่ะ แซบเดอะบอกโด งามงามพี่น้อง ดอกสวย แซบเดอะบอกโด สวยสวยสวย เห็ดเผิ้งสวย งาม แซบเดอะบอกโดพี่น้อง สิบ่คือเขาเด้ อันนี้เห็ดเผิ้งหน้าหนาว สิบ่หลายออกช่วงนี้ ออกช่วงหน้าร้อนสิบ่หลาย สิออกยามหนาวนี่ เห็ดเผิ้งอันนี้ แต่ว่าเห็ดเผิ้งหน้าร้อนสิแซ่บกว่าพี่น้อง อันนี้มันหน่วยใหญ่ ลิ้นหมามันกิน โจมวงเจงเวง มันนอนเฝ้าเลยนี่ ถ้าแม่นเฮาก็สินอนเฝ้าโคกเลยเนาะ คันนอนเฝ้าได้เนาะ มักเห็ด <laughs> นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งกำลังสิมากิน เฮ้ย งามแท้นี่แม่ พู้นน่ะ ต้องเอาออกมาจังซี่ เป็นหยังพี่น้อง บ่อยากปาดมัน คันเฮาเอามีดลงจุกเลยจังซี่ เฮาอาจสิปาดมันก็ได้เนาะ มันก็ฮักชีวิตมันเนาะ แมงลิ้นหมาก็ได้ พู้นน่ะ เมลานีก็เคลียร์อยู่หม่องเก่า พี่น้อง มาดอกใหญ่แท้ เอาได้บ่ บ่เอาดอกเนาะ เบิ่งแมงลิ้นหมา บ่เอาดอก ปล่อยไว้นี่ล่ะ ดอกใหญ่โพด ปล่อยเด้ ข่อยบ่เอาเด้ ให้แมงลิ้นหมากินซะ เพีย ข่อยสิมาเอาดอกเพีย ไปจุ่มมุบอยู่เพีย เพีย เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ถืกกิน อันนี้น้อยๆ ถืกกินเบิด ถืกกินเบิด มันสนุกกินเนาะ แมงลิ้นหมาพี่น้อง มันสนุกกิน เคลียร์ พุ้นน่ะ เมลานีงอมๆ อยู่ เฮ้ย ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่พุ้นน่ะพี่น้อง ได้หลายแล้ว ฮะ เมลานีบอกกับพ่อ มันสิไปเที่ยวโปรตุเกส นี่ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์หาคือเมลานีว่าพี่น้อง เพราะว่ามันดำมันบ่เห็น เมลานีคอยย่อง ข่อยบ่ได้ไปไกลเด้นะ ข่อยวนอยู่นี่ ลูกพาวน ลูกพาย่อง นี่ เคลียร์หามันก็พอ เห็นบ่ น้อยๆ ก็บานแล้วจังซี่พี่น้อง เอา มื้อนี้คือหิวข้าวอีกแล้ว สิพาลูกเมือบ้านกินข้าวได้บัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้โห อยู่พี่น้อง อุ้ย งาม ดอกนี้อย่างงามเลย ปาดขา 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 D'accord.
Donc, je vais voir Laetitia ce qu'elle veut faire.
Oui.
Et je vais regarder les vols sur les sites cet après-midi.
D'accord. Ça, c'est des Bordeaux.
Tu prends pas celui-là?
J'ai pas vu. Oh non, je prends pas. Il est gros et il y a des vers, ลูก ตาด บอกโดงามแท้นี่แม่ สวย สวย สวย